โรงเรียนเทศบาลวัดแม่นางปลื้มพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ กษัตริย์คือศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ มหาราชปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ผืนแผ่นดินถิ่นไทยไม่หมองมัว พระองค์ท่านเสด็จทั่วแผ่นดินไทย พระราชกรณียกิจทรงสืบสาน พระองค์ท่านทรงงานดังขานไข แม้ลำบากด้วยหนทางที่ใกล้ไกล ประชาราษฎร์สำนึกในใต้ร่มพระบารมี จะเกิดภาคไหน เหนือใต้อีสานกลางนั้น รูปร่างหน้าตาผิวพรรณภาษาพูดนั้นจึงต่างกันไป ทุกคนนั้นหรือ ได้ชื่อว่าคือคนไทย ในหลวงท่านเฝ้าทรงห่วงใย ของไทยทั่วธรณี ต่างศาสนา หรือการศึกษามากน้อย ถึงอยู่ในกรุงเลิศลอย หรืออยู่ป่าดอยแดนดงพง พี ไม่มีเหลื่อมล้ำต่ำสูงให้มองทีวี พระองค์ท่านแผ่บารมี ทุกท้องที่ที่พื้นแผ่นดินไทย นับตั้งแต่ปีพศสองสี่แปดเก้า ของชนไทยเราต่างก็ตรึกหนักจำแก่ใจ พระองค์ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมสมคำตรัสไว้ จึงยากคลาดถ้อยคำใดเปรียบน้ำพระทัยพ่อภูมิพล ทั่วทิศสยามใต้ฟ้าสีครามผ่องใส พระสงฆ์นิกรทั่วไทยเหนือออกตกใต้ทั่วทุกชั้นชน น้อมใจ ถวายพระพรชัยมงคลองค์สมเด็จพระภูมิพลขอ พระองค์ ทรงพระ เจริญ สวัสดีค่ะ พวกเรา วงดนตรีลูกทุ่ง โรงเรียนเทศบาลวัดแม่นางปลื้ม สังกัดสปปพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง สำหรับบทเพลงที่จบไปนั้น กับบทเพลงใต้ร่มพระบารมี ต้นฉบับขับร้องโดย คุณกระแตอาสยามนำมาถ่ายทอดอารมณ์โดย เด็กชายทรงวุฒิราศิลป์และบทเพลงต่อไป กับบทเพลง องค์เดียวในโลก ต้นฉบับขับร้องโดย คุณชัยยามิชัยนำมาถ่ายทอดอารมณ์โดย เด็กชายทรงวุฒิราศิลป์ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ แผ่นดินไทยไม่เคยไร้พระเจ้าแผ่นดิน เป็นน้ำทิพย์รินเย็นกล้าวเกษา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา เรืออย่าเหี่ยลงมาถึงกรุงเทพเมืองฟ้า มอนประวัติศาสตร์ไทยบอกเล่าไว้ให้โลกเรื่องลือแผ่นดินนี้คือถิ่นที่ คลายร้อนเพื่อนบ้านหอยหิวสาเสพเนจร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกิน ทั่วโลกของอิจฉา เรา น่าเศร้า เรามีแต่เขา ไม่มี มีความห่วงหา อาทรทุกๆนาที มีความปราณีจากองค์พระเจ้าแผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทางอินพรหมให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมินทร์โลกนี้มีเพียงองค์เดียว เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทางอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้ว ดวงแก้วของแผ่นดิ โอ้พระภูมินทร์ โลกนี้มีเพียงองค์เดียว